ไปเปิดทำไมแต่แรกคลินิกเงียบยังกระสุสานคำถามนี้ทำเอาหมอริท เดอะสตาร์ถึงกับจุกหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมคลินิกความงามชื่อดังถึงต้องปิดสาขาในห้างดังทั้งๆที่น่าจะมีลูกค้าเยอะแยะแต่เรื่องจริงกลับไม่สวยหรูอย่างที่คิดและนี่คือเบื้องหลังที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ หมอริท เรืองฤทธิ์ศิริพานิชหรือที่เรารู้จักกันดีในนามหมอริท เดอะสตาร์ได้ออกมาเปิดใจถึงการตัดสินใจปิดตัว THE RITZ CLINIC สาขาเทอร์มินอล 21 พระราม 3 อย่างเป็นทางการหลังจากที่ต้องเผชิญกับภาวะขาดทุนต่อเนื่องมาตลอด 3 ปีเต็มใช่ครับอ่านไม่ผิดสาขานี้ไม่เคยทำกำไรได้เลย หมอริทเผยว่าได้พยายามปรับกลยุทธ์ทุกวิถีทางเพื่อประคับประคองสาขานี้ให้อยู่รอดจนถึงวันสุดท้ายของสัญญาซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่แล้วก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ด้วยข้อความที่ค่อนข้างจะจี๊ดว่าไปเปิดทำไมแต่แรกกับเงียบยังกับสถานปฏิบัติธรรมซึ่งหมอริทก็ไม่ปล่อยผ่านรีบออกมาอัดคลิปตอบคำถามนี้ทันที หมอริทกล่าวว่าอ่านแล้วก็เจ็บนะคือต้องบอกแบบนี้ถ้าเรารู้อย่างนี้เราคงไม่เลือกตัดสินใจที่จะไปที่นี่ครับฟังดูเหมือนเป็นการยอมรับความผิดพลาดแต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ หมอริทอธิบายว่าในช่วงแรกเริ่มที่ THE RITZ CLINIC ยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่าวันนี้การได้รับโอกาส ให้เปิดสาขาในห้างสรรพสินค้าถือเป็นเรื่องที่ท้าทายและสำคัญมากและเทอร์มินอล 21 พระราม 3 คือห้างแรกที่ให้โอกาสนั้นในวันนั้นวันที่ THE RITZ CLINIC ยังไม่มีชื่อเสียงเลยแล้ว เรายังไม่เคยมี THE RITZ CLINIC ขึ้นบนห้างเลยที่นั่นเป็นที่แรกนะที่เขาอนุญาตให้เรามาเปิดบนห้างเขาให้เราเซ็นสัญญาเปิดบนห้างที่แรกเพราะตอนนั้นเรายังเป็นคลินิก stand อยู่นอกห้างยังไม่มีชื่อเสียงก็ต้องขอบคุณเทอร์มินอล 21 พระราม 3 วันนั้นที่เชื่อมั่นในตัว THE RITZ ที่ให้เราได้ขึ้นห้างขึ้นไปหมอริทกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณ แต่ถึงกระนั้นหลังจากผ่านไป3ปีก็เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า THE RITZ CLINIC ไม่สามารถไปต่อในพื้นที่นี้ได้จริงๆ แต่มันก็ผ่านระยะเวลามา3ปีแล้วแล้วก็พิสูจน์แล้วว่า เราก็ไปต่อกับพื้นที่นี้ไม่ได้จริงๆก็อยู่จนครบสัญญาและก็ขอออกมาหมอริทเสริม หลายคนอาจมองว่าการปิดสาขาคือความล้มเหลวแต่หมอริทมองว่ามันคือบทเรียนสำคัญและยังให้เกียรติกับทางห้างเทอร์มินอล 21 พระราม 3 อย่างมากซึ่งภาพที่ทุกคนเห็นเป็นวันที่เรารื้อร้านและก็ส่งมอบพื้นที่คืน ให้กับทางเทอร์มินอล 21 พระราม 3 แต่ถ้าเอาจริงๆห้างเขาก็ไม่ได้ผิดนะเขาก็ทำเต็มที่ในมุมเขาแล้วไม่มีใครอยากลงทุนแล้วเงียบคนเดินน้อยไม่มีใครอยากทำอย่างนั้นคิดว่าทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจช่วยกันมาระยะหนึ่งแล้วในมุมเราเราทำดีที่สุดในระยะเวลาสัญญาของเรา3ปีตรงนี้ขอบคุณทุกคำแนะนำนะครับ หมอริทได้ทิ้งท้ายด้วยความขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและคำแนะนำจากทุกคน แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจในขณะที่หมอริทแสดงความขอบคุณต่อห้างสรรพสินค้าหลายคนอาจมองว่าการเลือกทำเลที่ตั้งตั้งแต่แรกเป็นความผิดพลาดหรือไม่หรือจริงๆแล้วปัจจัยภายนอกเช่นสภาพเศรษฐกิจหรือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปมีผลต่อความสำเร็จของคลินิกมากกว่ากันแน่นี่คือประเด็นที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร คุณคิดว่าการเลือกทำเลที่ตั้งสำคัญแค่ไหนต่อความสำเร็จของธุรกิจ และคุณคิดว่าหมอริทตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือไม่ที่ปิดสาขาที่ไม่ทำกำไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ